รถแท้งที่ขนไปหลายๆประเภท รวมกันอันนี้หนึ่งนะแล้วก็ยกเว้น ในส่วนของภาชนะที่สามารถยกขึ้นยกลงได้อันนี้ไม่มีตัวเลข อันนี้ซึ่งเราต้องจำนะครับเพราะว่าเวลาเขาถามเราต้องจำหลักมันก่อน มึงจะไล่ได้นะตรงนี้นะอ้าว ขนาดของมันเท่าไหร่ครับขนาดของมันเท่าไหร่จำได้ไหม40 30นะครับ40 30ทนไฟได้เท่าไหร่ครับทนไฟ
4,000
4 นาทีใครหน้าที่ติดป้ายสีส้มครับ คนขับครับพคนะครับเป็นคนติดป้ายส้มและติดป้าย อื่นด้วยอย่างเช่นปลาตายต้นไม้ตายถ้าวัตถุนั้นมันเป็นอะไรต่อสิ่งแวดล้อม ถ้ามันมีความร้อนสูง ต้องติด ไฟอุณหภูมิสูงไปด้วยนะครับ อันนี้อาจารย์พูดไปแล้วตรงนี้คือตรงนี้แหละนะ คราวนี้เรามาดูในการทำ เราบอกไปใช่ไหมครับว่า ถ้ามันขนไปเยอะๆหลายประเภท มันจะติดไม่มีตัวเลขเป็นข้อยกเว้นถูกไหมครับนี่เห็นเรายกเห็นไหมครับตัวอย่างนี้นะ คือมันจะขนกรดเกลือน้ำมันดีเซลสารละลายไซยาไนด์ มันขนไป3อย่าง3อย่างถ้าคิดถึงหลักความจริงครับ ติดมีตัวเลขทั้ง3อย่างมันก็เต็มหน้ารถเต็มกระจกพอดีครับ จริงไหม ถ้ามี5ช่องทำไงอยู่ อันนี้คิดกันง่ายๆแต่ระหว่างช่องต้องมีตัวเลข และประเภทของความอันตรายนั้นๆนะครับแต่ละช่อง ต้องมีตัวเลขของแต่ละประเภทของชนิดวัตถุอันตรายและความอันตรายอย่างเช่นกรดเกลือนะครับกรดเกลือมีเลข UN 80ขณะเดียวกัน มีไม่ใช่มีเลข N 1785 89แล้วก็มีความอันตราย80คือเป็นประเภทกัดกร่อนใช่ไหมครับกรดเกลือ ก็มีในรูปฉลากที่เป็น ท่อทดลองหยดใส่มือใส่ เหล็กใช่ไหมครับ อันนี้คือช่องแรก ช่องสองจะเป็นน้ำมันดีเซล ก็301202มีรูป ในส่วนของ
เปลวไฟ
เปลวไฟนะครับสีแดงแล้วก็มาที่66 66คือ 66คือ สารพิษใช่ไหมครับสารพิษแรงๆรุนแรงไซยาไนด์นะครับไซยาไนด์เห็นรูปของกะโหลกไหม นี่เมื่อกี้เราอ่าน6ก็ยังงงอยู่เอ๊ะ6มันได้2อย่างเนาะถูกไหมครับ 6.1 62 แต่มันมีรูป หัวกะโหลกคือ 6.1 สารพิษใช่ไหมครับ เป็นสารพิษ ก็นั่นคือการติดป้ายหัวท้ายไม่มีตัวเลขป้ายสีส้มแต่ระหว่างช่องของ วัตถุอันตรายที่ขนไปจะต้องมีตัวเลขและบอกชนิดของความอันตราย และสิ่งที่เกี่ยวข้อง ต่างๆและก็เอาด้านข้างก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ ด้านข้างเป็นเดียวกันแต่ด้านหลัง จะมีเฉพาะความเป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หัวกะโหลก ปลาตายใบไม้ตายกัดกร่อนและในส่วนของ ของเหลวไวไฟ อยู่ด้านหลัง โอเคนะอันนี้หนึ่งตัวอย่างนะ
อ่านไม่ออก
ครับ <laughs> ทุกท่านกำลังเคร่งเครียดนะครับเคร่งเครียดค้นหาว่ามันอยู่หน้าไหน <laughs> ลง นี่ ตอนนี้นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดนะ <laughs> เปิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมกดติดตามให้เลย
ต้องกดดิไม่กดได้ไงเนาะ เป็น รู้จักกันแล้วนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจ อันไหนนี่ไงก็กำลังอยู่หน้านี่ไง โอ้หน้าดำหมดเลยตัวเอง เดี๋ยว เอามาด้านนี้หน่อยมาด้านนี้ให้อาจารย์ถ่ายหน่อยเอาทั้งสองท่านนั่นแหละ นะครับนี่คือเบื้องหลังความสำเร็จของการจัดงานนะครับ น้องสองท่านนี้มาอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับก็ขอบคุณน้องมาก ชื่ออะไรครับ ชื่อดุลนะครับอีกท่านหนึ่งครับ
ชื่อนุ้ยค่ะ
นุ้ยนะครับนี่คือสองท่านจะดูแลในห้องในส่วนของอาจารย์พรรณรายนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่นี่บริการดีมากเลยนะครับ ถ้าแฟนคลับดร.อุ๋งมาสุราษฎร์ธานีต้องมาที่เคพาร์คแกรนด์โฮเทล นี่เบื้องหลังความสำเร็จครับ คนอยู่เบื้องหลังทั้งสองท่าน คนอยู่เบื้องหลังนะครับ ถ้ามาสุราษฎร์ธานีก็อย่าลืมมาแวะพักที่เคพาร์คแกรนด์โฮเทลนะครับ น้องๆบริการดีมาก5ดาว5ดาว5ดาวครับ เรียกว่าไม่มีผิดหวัง ดร.อุ๋งการันตี